สาเหตุที่ใช้พลาสติกคลุมแปลงเนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่ต้น
หนึ่งคุมวัชพืชละ
วัชพืชนะ
หลักๆคือความชื้น
ความต้นทุนการทำดาวเรืองนะครับพี่ต้นถ้าสำหรับมือใหม่ที่คิดจะมาปลูกดาวเรืองนะฮะคำนวณที่ประมาณ 10,000 ต้นเนาะ
ครับ
ต้องมีเงินประมาณเท่าไหร่ครับต้องเตรียมไว้
<laughs> ห้าม
เห็นทุนแล้ว5 มีด
ใช่มาตรฐานเลยแต่นี่ มีดสองก็คืน
มีสองนะถ้าราคานี้นะ
นะครับแล้วก็อันนี้ดอกอย่างนี้เราก็จะรู้แหละ
มีสองคืนแน่นอน
คืนหมด
แล้วให้พี่ต้นพูดถึงเรื่องหัวใจสำคัญในการทำดาวเรืองเนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่ต้น พูดถึงระบบน้ำครับพี่ต้น ผมเห็นใน เขตสุพรรณบุรีเนาะชอบใช้พลาสติกคลุมแปลงกัน
ใช่
นะครับสาเหตุที่ใช้พลาสติกคลุมแปลงเนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่ต้น
หนึ่งคุมวัชพืชละ
วัชพืชนะ
แต่หลักหลักๆคือความชื้น
หญ้าเยอะ
สุพรรณมันแห้งอ่ะ
ความชื้น ครับ เพราะว่า
และมันเป็นพื้นที่ดินทราย
ดินทรายด้วย
ใช่ดินทราย
ดูที่ดินด้วย ดินทรายแล้วเขตของเราเป็นเขตแห้งแล้ง
ใช่แห้งแล้งดึงน้ำแป๊บเดียวแค่นั้นนะแฉะปุ๊บแห้ง
ถ้าไม่คลุมพลาสติกนะฮะ
ครับ
ถ้าไม่คลุมพลาสติกนี่คือแบบ
วันหนึ่งบ่ายๆเอาแล้ว
แห้งแล้ว
แห้งแล้วครับ
ให้เช้าบ่ายแห้ง
ค่ะ ประมาณตี 5 6 โมงให้ ตอนบ่ายแห้งแล้ว
อ๋อ
ปิด
ถ้าเป็นแบบนั้นดาวเรืองอาจจะช็อตได้เนาะ
ใช่ใช่
อาจจะไม่โต
แล้วมันจะเหี่ยวมันจะมีเหี่ยวเหี่ยวแล้วมันจะเหี่ยวไปเลยนะ
ครับ
เหี่ยวช็อตแล้วมันไม่ให้ผลผลิตเราอะ
นี่นะครับ นี่เป็นที่มาของว่าทำไมเขตนี้ถึงใช้พลาสติกคลุมแปลงกันเนาะ
ใช่
นี่นะครับ ระบบน้ำหยด
หยดยี่
นะครับ คลุมแปลงก็ต้องใช้น้ำหยด
ใช่
หญ้าในร่องนี่จัดการยังไงครับพี่ต้น
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าครับ
จอบ
จอบ
เอาจอบเลย
<laughs>
<laughs> จอบถากเลยนะครับ
ใช้จอบ
ไม่ได้ใช้ยา
ส่วนมากจะไม่ใช้ยาครับ
ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า
ผมครับส่วนมาก
นะครับไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า
เขาก็ใช้กันยาใบแคบยาอะไรฉีดในดาวเรืองได้แต่ผมไม่ค่อยใช้
ครับ
ผมจะเน้น
ใช้จอบอย่างเดียวนะพี่ต้นนะ
คน ใช่ใช่
โอ้โหสุดยอด
แต่ถ้าหน้าฝนผมจะใช้รถพรวน
ครับอ๋อมีรถด้วย
ครับ
รถลงได้นะฮะ
รถปั่นเล็กครับ
ระยะนี้ลงได้
ไม่ใช่ผมจะห่างกันนี้ครับ
ถ้าเป็นหน้าฝนห่าง อ๋อหน้านี้คือถือว่าแคบ
คือ คิดว่าทรงพุ่มมันจะไม่เยอะไงต้นมันจะเตี้ยไงก็เราก็จะคำนวณอย่างนี้ไง
ครับ ไม่
หนึ่งประหยัดเรื่องการเช่าที่ด้วย
เราก็ต้องบีบระยะ
<laughs> ใช่เบียร์ประหยัดไป
ขึ้นมา นะครับ
ไม่งั้นค่าเช่า มันก็ขึ้นอีก
ครับ
ยิ่งหลายไร่
ค่าเช่าเท่าไหร่ครับพี่ต้นต่อไร่ที่นี่
ไร่ละพันครับ
ไร่ละพันต่อรุ่น
ต่อรุ่นครับ
ต่อรุ่นนะหมดรุ่นนี้ก็
ครับก็คืนเขา
คืนเข้าไป <laughs> คืนเข้าไป
<laughs> แต่นี่
<laughs> พลาสติกคลุมแปลงนี่ที่นี่ก็คือใช้แบบเจาะสำเร็จรูปเนาะ
สำเร็จรูป
สำเร็จรูปเลยนะครับ เป็นสลับฟันปลา สลับฟันปลาแบบนี้นะครับ
ไม่ใช่
30 คูณ 40เนาะพี่ต้น
ครับ จริงๆแล้วมันต้องกบโคนด้วย
30 จะถามว่ากบโคนยังไงครับคุมแบบนี้
ฉีกผ้าใบ
นี่นะ
เนี่ยจะฉีกตามรูเงี้ย
ตรงนี้นะ
ครับฉีกฝั่งนี้ได้แล้วก็กบ
แล้วก็เอาดินในรูนี้กบเลย
ช่วยได้ ครับ
หรือว่าเอาดินข้างๆร่อง
เอาดินข้างร่องครับ
เอาดินข้างร่องนะครับ
ใช้จอบขุดนำไว้ก่อนเลย วางเป็นกอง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 ไป
อ๋อ
แล้วก็คน อีกแผนกหนึ่งก็คือมากบ
แบ่งเป็น2แผนก
ใช่
มีแผนกขุด
ขุด
ดินวาง
เนี่ ยวางตามล็อกล็อกล็อกแล้วก็คนก็ไล่ฉีกกบกบกบไปถอนหญ้าในรู
ครับ ใช้มือ
ใช่ใช้มือทั้งนั้น
กบ ถอนหญ้าออกก่อนแล้วก็กบไป
กระถอนด้วยกบไปด้วย
อ๋อ ถ้าเป็นที่สวนที่เชียงใหม่ผมก็จะกุยเอา
กุยตรงนั้นเลย
ตะกุยในหลุมเลย
อ๋อแต่นี่ใช้จอบข้างๆนี้แหละ
<laughs> นะครับแต่ละที่ก็ใช้แตกต่างกันไปเนาะ นี่ขออนุญาตสอบถามต้นทุนการทำดาวเรืองนะครับพี่ต้น
ครับผม
ถ้าสำหรับมือใหม่ที่คิดจะ หันมาปลูกดาวเรืองนะฮะ คำนวณที่ประมาณ 10,000 ต้นเนาะ
ครับ
10,000 ต้นนี่ประมาณกี่ไร่นะฮะ
ประมาณ2 ไร่ถึง2 ไร่ครึ่ง
นะครับ2 ไร่ 2 ไร่ครึ่งต้องมีเงินประมาณเท่าไหร่ครับต้องเตรียมไว้
<laughs> ขั้นต่ำต้อง50,000ขึ้น
50,000 นะ2 ไร่กว่าให้นะครับ
ใช่จะคือได้ตัดยันตัดหมดนะ
ครับ
แต่ถ้าบางคนเขาไม่คิดอะไรมากก็คือ10,000ต้นเนี่ย ต้นทุนก่อนตัดเลยเนี่ยก่อนตัดมีดเนี่ย จะหมดประมาณ30,000 บาท
30,000 บาท
30,000 บาท
ต่อหมื่นต้น
ครับ
นะครับก็คือมีตั้งแต่ค่าเมล็ดพันธุ์ค่าต้นกล้า
ใช่ใช่
พลาสติกคลุมแปลง
ค่าไถ
ค่าไถ
สายน้ำหยดสำหรับที่นี่มันจะแพงเรื่องเนี่ยต้นทุนจะขึ้นก็คือเรื่องสายน้ำหยดแล้วก็ให้ผ้าคลุมเนี่ย
อ๋อ มีสายน้ำหยดด้วย
ครับ
นะครับ นี่นะครับก็มีค่าท่อค่าน้ำหยดนะพี่ต้นนะ
ครับ สายน้ำหยดท่อประปา
อันนี้คือรวมไปยังครับเนี่ย
รวมแล้ว
รวมท่อ PVC 2 นิ้วหรือเปล่าครับ
ครับ 2 นิ้วครับ
แล้วก็มีสายน้ำหยดด้วย
แล้วก็ขึ้นอยู่ระยะนะว่า น้ำมันอยู่ที่ไหนน้ำอยู่ไกลใกล้ <laughs> มันขึ้นอยู่กันดิ
คำนวณต้นทุนยากมันนะ
ยากครับ
ครับ
แต่ถ้ามาตรฐานผมจะคิดอยู่ประมาณ70,000
70,000 บาท
50,000 ครับ
ต่อ 10,000 ต้น
ครับต่อหนึ่งต้น
เตรียมตังค์ไว้เลย
ครับ
นะครับยังไง
คือไม่ต้องไปเดือดร้อนว่า ไปหาที่ไหน <laughs> เพิ่มคือยันจบอ่ะ
ยันจบเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นค่า ต้นทุนค่าแรงในการตัด
ก็ผมรวมในนั้นเลย
รวมไปเรียบร้อย
คือครับรวมในนั้นระดับนั้น
อ๋อเฉลี่ยแล้วก็จะได้อยู่ประมาณ
70,000 ใช่30,000เลย
เหลืออยู่ 30,000 เนาะ
ประมาณ30,000
เหลือ 30,000 นะครับ นี่ถ้าใครอยากทำ ดาวเรือง
แต่ถ้าไปเจอ
เตรียมไปเลย
ดาวแพงๆแล้วเราได้ดอกมันจะอยู่ประมาณ20เท่าใช่ป่ะหมื่นต้นก็จะได้ประมาณ200,000สำหรับทริปที่นี่นะ
ครับ
<laughs>
ก็คือเอาว่ามาตรฐานเนี่ยได้100,000
อ่า
แต่ถ้าราคาดีก็ขึ้นไปแสนกว่า 200,000แล้วแต่ราคาอีกที
ราคา แล้วแต่ราคาแล้วก็ ต้นที่เราผลผลิตออกมา
ขึ้นอยู่กับผลผลิตด้วย
ใช่
ปกติที่นี่นี่ปลูกครั้งหนึ่งแล้วตัดประมาณกี่เดือนครับ
ผมจะอยู่ประมาณเดือนนึงมาตรฐานเลย10 มีด
อ๋อประมาณ10 มีด 1 เดือน
ครับ 1 เดือน
ไม่ถึง2 เดือนนะที่นี่นะ
เอาไม่มีถึงครับ <laughs> ไปไวครับเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้กบโคน
<laughs> ที่นี่ไปไวเหมือนกันนะ ครับ
ถ้าการกบโคนมันก็รากใหม่มันก็เพิ่มใช่ป่ะมันก็จะอยู่ได้นานกว่า
อ๋อ นี่นะฮะไม่ได้กบโคน
แต่เราคือ จะเน้นเรื่อง ให้อยู่ประมาณ6 มีด5 มีดอ่ะอย่าให้เกินนั้นให้ทุนคืนอ่ะ
อ๋อ
ทุนคืนเนี่ยอยู่ประมาณ 5
ต้องเห็นทุนแล้ว5 มีด
ใช่มาตรฐานเลย
ถ้า5-6 มีดไม่เห็นทุนแสดงว่ามีแววขาดทุน <laughs> มีแววแสดงว่า1ดาวไม่สวยละ
ต้องตาม <laughs> มีแวว ใช่โรค
ผลผลิตไม่ดี
ลงโรค พวก
อ๋อ
วัชพืชพวก เพลี้ยหนอนพวกอะไรลงเนี่ย
ครับ
แต่นี่ มีดสองก็คืน
มี2นะถ้าราคานี้นะ
นะครับแล้วก็นี้ดอกอย่างนี้เราก็จะรู้แหละ
มี2คืนแน่นอน
คืนหมดแล้ว
แล้วก็อีก8มีดนั่นคือกำไรละ
ก็ทำอะไรเรา แล้วก็ดูระยะว่าถ้าต้นเรายังโทรมราคายังอยู่ได้
ครับ
เราก็ไปเรื่อยๆ แต่อยู่ประมาณเดือนครึ่ง
ครับ
ประมาณ15 มีด ผมจะอยู่เหมือนกัน
อ๋อก็โอเค10 ถึง 15
มาตรฐานนี่คือ10
10
ต่ำก็อย่าให้ต่ำถึง7 <laughs> แค่นั้นก็อยู่ระดับนั้น
ครับ
เพราะว่ามัน2 วันเข้าทีเดือนมันก็จะ10 มีดกับเดือนหนึ่งพอดี
ครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วถ้าได้ระดับนี้นะไม่ขาดทุนแน่นอน
ครับ ไม่ขาดทุนครับอันนี้
นะครับได้มากได้น้อยอยู่ที่ราคาอีกที
ใช่
นะครับราคากับ ผลผ
ผลผลิต
ลิตนะครับ
แรกๆเลยต้องเน้นเลยผลผลิตเราต้องได้ จะถูกจะแพงก็ว่ากันอีกที
เอาให้สวยไว้ก่อน
ใช่
นะครับเอาให้สวยไว้ก่อน
ต้องทำ
อยากให้พี่ต้นพูดถึงเรื่องหัวใจสำคัญในการทำดาวเรืองเนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่ต้น
ขั้นแรกเลยทำไงก็ได้ ต้องให้มีดอก <laughs> ให้มีผลผลิตให้ได้
ก็คือต้องทำให้สวย
<laughs> ให้สวยต้องดูแลแล้วก็
ให้สวยอย่างนี้เลยนะ
ต้องเข้าแปลงทุกวัน
อ๋อจำเป็นมาก
จำเป็นครับเพราะเราเรื่องเป็นอายุสั้นไงพืชอายุสั้นใช่ป่ะ
ดูสังเกต
แล้วก็เนี้ยการเปลี่ยนแปลงแต่ละวัน มันมีผล มันช้าไม่ได้ไง
อ๋อ อันนี้พี่ต้นก็มาเดินดูทุกวันเลยนะฮะ
ต้องทุก ตอนเช้าต้องมา
ครับ
เช้าทุกเช้าต้องมาและคราวนี้
ก็ต้องสังเกตด้วยว่า
ใช่
ดาวต้องการขาดอะไรต้องการอะไร
จะเพลี้ยลงหรือจะเชื้อรา
ครับ
อาการยังไงไหมก็จะถามละถ้าไม่รู้เองก็จะต้องถามถามถามแล้ว
ครับ
ก็อย่างที่ถามคุณหนุ่ยถามอะ
อ๋อตัวไหนถ้าเรารู้ก็จัดการได้เลย
เราต้องรีบเลย
ตัวไหนไม่รู้ก็จะถามผู้รู้
ถาม ใช่
นะครับแล้วก็ต้องสังเกตเวลาเพี้ยมากินไม่เห็นตัวต้องดูรอยกินมัน
ใช่ใช่ดูอาการดูนิดๆอ่ะ อย่าให้แบบโอ้โหมาแบบ แย่แล้วจะมาแก้
อย่างนั้นไม่ไหวนะฮะต้นทุนสูงด้วย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว สูงแล้วก็ ถึงฉีดยาไป
ครับ
ก็ไม่ได้ดีอ่ะ
อ๋อ
ถึงฟื้นมาก็จริงแต่มันไม่ได้ผลผลิตที่เราได้
ไม่ว่าราคาจะถูกจะแพงพี่ต้นจะทำอย่างนี้ตลอด
ทำอย่างนี้ตลอด
เป็นมาตรฐานเลยนะ
มาตรฐานเลย
โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่ต้น ก็คือ ทำยังไงได้ให้ดาวสวยไว้ก่อน
ให้ดาวให้ได้สวยให้มีผลผลิต
เพราะว่าราคา เรากำหนดไม่ได้เนาะ
เรากำหนดไม่ได้เราคุมไม่ได้ไง
ถ้าดาวถูกเราก็ยังได้ผลผลิต
ผลผลิต
ใช่ไหม
ใช่
ผลผลิตเราดีเราสวยแล้วก็ยังได้ราคานะครับ
ใช่ก็ยังได้อยู่ได้เหลือ
อาจจะเหลือไม่เยอะ
อาจจะไม่เยอะที่
ถ้าดาวถูกนะฮะแต่ถ้าดาวราคาดี
นั่นนะก็เป็นโอกาสของเราฟุกไป
โอ้โห <laughs> รุ่นที่แล้วที่ว่าปลูกละโคกี่ต้นนะฮะ
รุ่นปีที่แล้วมัน 8,000 ต้น
8,000 ต้นได้ไปเท่าไหร่นะครับตอนนั้น
70,000 กว่าบาท
70,000 กว่าบาท
ช่วงนั้นดาวมันบาท60ไง
โอ้โห แล้ว มีดเดียวหรือกี่มีด
มีดเดียวครับ
มีดเดียวคืนทุนเลย
คืนเลยอะ
มีดเดียวคืนทุน <laughs> ก็นานๆเจอทีนะ
นานๆเจอทีครับ
ปีนึงอาจจะเจอสักครั้งนะครับ นะฮะ
แต่ปีนี้ถือว่าอยู่ ได้ดีเยอะ
ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ดาวเรืองก็มาติดต่อพี่ต้นได้นะครับเนาะมาสอบถามมาเรียนรู้ได้
ได้เรียนรู้ด้วยกันแล้วเพราะเราก็เมื่อก่อนเราก็ไปเรียนรู้ว่าเขาเยอะ <laughs> ก็แบ่งปันกัน
<laughs> แบ่งปันกันนะฮะยินดีที่จะให้คำแนะนำ
ครับผม
ไม่ต้องมาส่งพี่ต้นก็ได้
ไม่ได้ส่ง
นะครับ
ได้ยินดีตลอด
ที่นี่ที่ไหนนะครับพี่ต้น
ไปอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี
ดอนเจดี สุพรรณบุรีนะครับใครที่คิดจะทำดาวเรืองเนาะ มาดูงานมาศึกษาดูก่อน นะครับมาดูขั้นตอนวิธีการทำ
คนอยู่ศรีสะเกษก็ยัง ติดต่อมาตามนัด
มีมาที่เลยนะฮะ
ครับคุยกัน
โอ้โหแสดงมีคนมาดูงานเยอะเหมือนกัน
ก็
ที่นี่
พอมี
นะครับ ก็กลายเป็นเครือข่ายรู้จักกันไปเลย
กลายเป็นเพื่อนกันไปเลย
เป็น <laughs> อย่างนี้สนุก
<laughs> พัทลุ งเขา มันก็เราก็มีเพื่อนเพิ่มอ่ะเพื่อไป
เนาะ มีเพื่อนด้วยนะครับ มีเพื่อนร่วมอาชีพมีปัญหาอะไรเราก็แชร์กันได้ แชร์กันคุยกันนะครับก็
ยาอะไรเราก็ปรึกษากัน
ใช่บางเรื่องเราไม่รู้เราก็ปรึกษาเขาได้
ได้
นะครับ ใจก็ติดต่อมาที่พี่ต้นเนาะพี่ต้น Facebook อะไรครับพี่ต้นฝากไว้
วันธนา
วันธนานะครับ
W
เป็นภาษาอังกฤษอ้าวเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ <laughs> นะครับ มาศึกษาร่วมกันได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ต้น สวัสดีครับ